สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีจาก mom Mai lifestyle Thai-UK นะคะทุกคน วันนี้คุณแม่กำลังจะทำราดหน้านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยคุณแม่ได้ทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะทุกคน แต่ยังไม่มีเวลามาตัดเนาะ แล้วก็เพิ่งจะได้มาตัดวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ที่1ธันวานะทุกคนนะคะ แป๊บๆเดียวเนาะก็จะเดี๋ยวก็จะสิ้นปีอีกแล้วนะทุกคน ก็วันนี้ก็เนี่ยแหละค่ะจะมาแชร์เนาะจริงๆ อย่าเรียกว่าแชร์สูตรดีกว่าเนาะมาโชว์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะทุกคนค่ะ อันนี้คุณแม่นึ่งกุ้งเนาะทุกคนนึ่งกุ้งนะคะ อันนี้ก็เนี่ยราดหน้านะคะ น้ำแบบวันนี้คุณแม่ค่อนข้างจะทำแบบข้นนิดนึงนะคะ เป็นราดหน้าหมูนะทุกคนเสียดายวันนี้ไม่มีเห็ดหอมเนาะไม่มีเห็ดหอมนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเอาไปทานที่บ้านเพื่อนนะ แต่พอดีที่บ้านเพื่อนคุณแม่เนี่ยมีเห็ดหอมนะคะก็เลยได้ใช้เห็ดหอมของที่บ้านเพื่อนเนาะ มีผักนึ่งนะคะ จริงๆเส้นเนี่ยคุณแม่ใช้เส้นหมี่เนาะจริงๆมันจะต้องเอามาผัดก่อนแต่ด้วยความที่ว่าเวลาไม่พอเนาะคุณแม่ก็เลยใส่แค่กระเทียมเจียวเนาะแล้วก็คลุกๆเอานะคะทุกคนนะคะไม่ได้แบบว่าเอามาผัดนะคะ จริงๆถ้าเอามาผัดเนี่ยมันก็จะหอมมากๆนะคะ ก็ แล้วก็จะมีคุณแม่ก็จะมีเป็นซีฟู้ดด้วยนะคะ เป็นเมื่อกี้จะเห็นภาพที่ว่าคุณแม่นึ่งกุ้งกับปลาเนาะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานอะไรที่มันมีแบบว่า ถ้าหมูอย่างเดียวมันก็จะน่าเบื่อค่ะสำหรับคุณแม่เนาะก็เลยแบบนะคะก็คุณแม่ก็จะหมักหมูไว้คืนหนึ่งนะทุกคนนะเพื่อที่ให้หมูเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่านุ่มเนาะแล้วก็มีความแบบว่าเข้มข้นนะคะทุกคน นะคะ จริงๆสูตรเนี่ย ก็อาจจะมีบรรยายไว้ใต้คลิปในโพสต์อะเนาะหลังจากที่คุณแม่ตัดคลิปนี้แล้วนะคะหรือไม่นะคะ อย่างไรก็เดี๋ยวดูความสะดวกเนาะถ้ามีใครอยากได้เนี่ยก็ทักมาแล้วกันเนาะนะจริงๆสูตรคุณแม่ไม่ได้ใช้สูตรอะไร ที่มันพิเศษอะไรมากมาย ก็ search ดูในตาม เนี่ยแหละอากูเนาะทุกคนนะแล้วก็มาลองทำดูค่ะมาปรับใช้ให้มันรสชาติถูกปากเราอะค่ะทุกคนนะคะแล้วก็คุณแม่ไม่มีเส้นใหญ่ก็ใช้เส้นหมี่แบบเนี้ยค่ะ นะคะแล้วก็ใส่กระเทียมเจียว เนาะนะคะก็กำลังจะเตรียมจะไปทานบ้านเพื่อนนะคะทุกคน เขาเรียกว่าไง ก็คุณแม่ก็ไม่ได้เจอเพื่อนเนี่ยนานมากนะคะไม่ได้เจอพี่เขานานมากแล้วก็เอาหนังสือ Life in the UK Test ไปคืนพี่เขาด้วยเนาะก็ถือเป็นการขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบเนาะคุณแม่ก็ พี่เขาให้ยืมหนังสือมาเนาะแล้วก็มาอ่านควบคู่กับแอปอะค่ะมันจะมีแอป เหมือนทำข้อสอบอะเนาะทุกคนนะคะก็สอบผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็เตรียมตัวที่จะยื่นวีซ่านะคะ ปลายประมาณกลางๆเดือนหน้าเนาะทุกคนนะคะ ก็แป๊บๆเดียวค่ะอยู่อังกฤษมา 5 ปีแล้วเนาะ นะคะจากที่แบบคิดว่า คงจะอยู่แค่วีซ่ารอบแรก ครบก็คงแบบ กลับอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแล้วก็ทานข้าวที่บ้านเพื่อนเสร็จนะคะ ก็ไปผับต่อเนาะทุกคน วันนี้ก็จะเล่านิดนึงนะคะว่าผับที่อังกฤษเนี่ยเขาจะเป็นผับแบบบางผับมันจะเป็นแค่นั่งดื่มอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปดื่มกันเสร็จเดี๋ยวก็จะกลับบ้านมาทานข้าวกันที่บ้านเนาะอะไรแบบนี้นะคะทุกคนเนาะมันก็จะเป็นผับแบบไม่ใช่ผับแบบ restaurant อะเนาะทุกคนนะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะทุกคน
Time to get ready to go, please. Three times.
โอเค ready to go. Bye bye.